สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Canon นะครับ ตัวนี้จะเป็น E นะครับผมห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ตัวนี้จะใส่กระดาษด้านล่างนะครับผมแบบนี้นะครับ ก็คือใส่กระดาษข้างล่างนะครับม้วนขึ้นบนนะครับผมเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อปรินเตอร์นะครับ ตัวใส่กระดาษล่างแบบนี้นะครับผมข้อเสียของมันก็คือมันจะ feed กระดาษหนาไม่ได้นะครับ แล้วใช้ไปสักพักเนี่ยไอตัวดึงกระดาษมันไม่ค่อยดีนะครับผมมันทำให้การดึงกระดาษแบบนี้มันมีปัญหานะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาการเครื่องของเขาก็คือนะครับผม ไม่ดูดกระดาษนะครับผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเครื่องนะครับ ดึงกระดาษแต่มันดึงไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยฟ้องว่ากระดาษติดนะครับ ดูนะครับผม เห็นไหมครับ เครื่องฟ้องว่านะครับผม อี ศูนย์ สอง ก็คือกระดาษติดนะครับผมก็คือตัว feed เนี่ยมัน feed กระดาษไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้นะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีนะครับ ผมแก้ไขปัญหานี้นะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ ผมเพราะมันต้องทำการแกะเครื่องนะครับผม ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะถอดพวกน็อตก่อนนะครับผม น็อตที่เรามองเห็นรอบตัวเครื่องนะ ก่อนถอดเราก็ดูด้วยนะครับ ว่าน็อตตัวไหนมาอยู่ตรงไหนนะครับผม พลาสติกเนี่ยถ้าใครมีก็ถอดออกด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกตั้งแต่เครื่องใหม่มาสงสัย เนี่ย ถอดออกนะครับ ส่วนมากจะไม่มีนะครับผม นะ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับผมเปลี่ยนนะครับชุด feed นะครับ แต่เราต้องแกะเครื่องนะ ก่อนอื่นเราก็ถอดน็อตที่เรามองเห็นนะครับ ทุกตัวนะครับผม ดูว่าหน้าเครื่องมันมีไหมนะครับผมเห็นไหมอันนี้มีสองตัวเห็นไหมครับ เราก็แกะดูนะครับ เปิดดูให้ดีว่ามันมีน็อตอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม พอเราแกะเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ถอดนะครับ ตัวนี้ออกนะ ฝาครอบนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ ผมหาไขควงปากแบนนะครับ งัดขึ้นนะ มันจะเป็นแค่พลาสติกพลาสติกนะครับผมเราก็งัดขึ้นแล้วก็ แล้วก็มองดูนะครับ ว่ามันมีน็อตอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็ถอดออกนะครับผม ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม ถอดน็อตออกจากนั้นนะครับผมมันก็จะมีตัวล็อกนะครับผม ใต้เครื่องนะครับผมเนี่ยเรางัดขึ้นได้เลยนะครับเห็นไหม นะครับ ใต้เครื่องแล้วก็ด้านบนตัวเครื่องนะครับผม ตรงนี้ฮะมันจะมีตัวยึดนะครับผม นะมันจะเป็นแค่ล็อกเฉยๆนะครับพวกนี้นะ เนี่ยจะเป็นแค่ล็อกเฉยๆนะครับเราค่อยๆงัดนะครับผมมันจะไม่มีน็อตแล้วนะครับผม จากนั้นนะฮะเราก็ถอดน็อตที่เรามองเห็นอีกรอบนะครับผมนะครับพวกนี้นะฮะ เพื่อเราจะถอดชุดนี้ขึ้นนะครับผม ค่อยๆทำค่อยๆถอดนะครับสายแพรนี่ครับต้องระวังนะครับเวลาถอดเนาะ นะครับผมระวังพินมันหลุดนะครับผมพินสีน้ำเงินหลุดนะ จากนั้นนะครับเราจะทำการถอดตัว สแกนเนอร์นะครับผมมันจะมีน็อตเห็นไหมครับเนี่ยน็อตนะครับน็อตน็อตตัวนี้นะครับที่ยึดสแกนเนอร์นะครับผม นะฮะ นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็มองดูนะ พวกสายแพรต่างๆนะครับผม ต้องระวังนะครับเวลาถอดนะครับผม เพราะเราจะยกตัวนี้ขึ้นนะเห็นไหมมันจะติดพวกสายแพรต่างๆนะครับพวก สายไฟต่างๆนะ แล้วก็ถอดออกก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะค่อยๆทำนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยมันจะติดนะครับ เห็นไหมค่อยๆนะครับผม นี่นะครับหลุดฝั่งนั้นแล้วก็หันมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะมาถอด body อีกฝั่งหนึ่งนะ นะฝาด้านข้างคือฝานี้นะครับผม อันนี้มันก็จะมีตัวยึดเหมือนเดิมนะครับเหมือนฝั่งโน้นนะนะเราก็ค่อยงัดนะครับผม เห็นไหมครับนี่ มันก็จะถอดออกได้นะครับเพราะมันจะไม่มีน็อตได้เห็นไหมมันจะมีแค่ตัวสลักยึดนะครับผม จากนั้นเราก็จะมองเห็นตัว น็อตนะครับผม นี่นะ มันก็จะยกขึ้นได้นะครับค่อยๆนะครับค่อยๆทำนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะนะครับเห็นไหม นี่มันจะถอดออกได้เลยนะครับคราวนี้นะ เห็นไหมครับพอถอดออกมามันก็จะเห็นโครงด้านในนะครับผม แบบนี้นะครับผม จากนั้นนะฮะเราก็จะถอดตัวนี้ออกมานะครับผม ใช้ไขควงปากแบนนะครับ โทษทีฮะเดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเมื่อกี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับเราจะถอดตัวน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับเอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะฮะ ระวังตัวพลาสติกนี้หลุดนะครับผมหลุดมันใส่ได้นะไม่มีปัญหาหรอกนะถ้ามันหลุดนะครับผม หลังจากที่เราถอดออกแล้วนะครับผมตัวนี้มันจะยกออกได้นะครับผม เห็นไหมครับมันจะยกออกได้นะครับผม นี่นะเราอาจจะทำความสะอาดด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีมันมีฝุ่นนะครับมันอาจจะทำให้ตัวลูกยางนะครับมันลื่นหรือมีมีปัญหาได้นะครับผม นะครับ ส่วนที่เราจะเปลี่ยนนะครับผมก็คือลูกยางตัวนี้นะครับผม ลูกยางตัวนี้นะที่มันเสียนะครับผมนี่นะ เนี่ยฮะที่มันเสียนะครับมันจะมีตัวเดือยล็อกนะ มันจะมองเห็นไหมเพื่อนๆ นะครับมันจะมีเดือยล็อกนะครับผมแล้วก็ง้างออกมานะครับมันจะทำให้ตลับมันออกมาได้นะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผมจะได้มองเห็นนะ ครับ มันจะมีตัวเดือยล็อก ตรงนี้เอาไว้งัดนะครับผมแล้วก็จะมีเดือยล็อกนะฮะแบบนี้นะ เราง้างเดือยมันนะครับแล้วก็ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับผมเพราะมันเล็กนะ เห็นไหมครับ พอง้างเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานี่นะครับ นี่นะครับก็คือลูกยางที่เราจะเปลี่ยนนะ นะครับที่เราง้างเมื่อกี้เราคือง้างตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ให้มันออกจากล็อกนะฮะแบบนี้นะง้างออกมานะครับตัวนี้มันก็จะหลุดออกมาจากล็อกนะครับผม เมื่อกี้มันอยู่ เมื่อกี้มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับตอนเราง้างเนี่ย พอเราง้างตัวนี้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไปฝั่งหนึ่งงัดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะ นะครับตรงนี้นะฮะ ที่มันไม่ดึงกระดาษเพราะลูกยางนี่มันเสียนะครับผม มันเสียนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนนะครับสั่งมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับผมจะลอง ใช้วิธีล้างทำความสะอาดโดยการกลับหน้ายางนะครับแบบนี้นะครับผม กลับหน้ายางนะครับ มันสามารถแก้ไขได้นะเนี่ยกลับหน้ายางทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับกลับหน้ายางแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปล้างทำความสะอาดนะครับผมล้างน้ำนะครับทำความสะอาดนะ นี่ครับหลังจากที่เราเอาไปล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็กลับหน้ายางนะครับเราก็ใส่คืนเห็นไหมครับผมจากนั้นเราก็ นะครับใส่คืออ่าใส่ตัว ฟีดเข้าไปคืนนะครับผม ก่อนถอดเราก็ดูนะครับว่ามันอยู่แบบไหนนะเวลาใส่กลับเข้าไปมันจะได้ ไม่มีปัญหานะครับผมเห็นไหมนี่นะครับ พอเราใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับผม คราวนี้เราก็ใส่อุปกรณ์ที่เราถอดออกมาคืนนะครับผม นี่นะครับเวลาใส่เข้าไปสังเกตร่องตรงนี้ไหมฮะตรงนี้นะ นี่ครับร่องตรงนี้นะ มันจะแบนนะครับผมมันมองเห็นไหม มันจะเป็นแบนๆนะครับผม กล้องไม่โฟกัสเลย อ่านี่ฮะ มันจะเป็นแบนนะครับแบบนี้นะเห็นไหมเราเอาใส่เข้ารูตรงนี้นะครับเป็นรูเป็นแบนนะ นี่ฮะ นี่ หลังจากที่เราใส่ตรงรูแล้วก็ใส่น็อตคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบคืนแล้วนะ ก่อนถอดก็พยายามสังเกตนะว่ามันอยู่ในลักษณะไหนนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมมันอยู่ในลักษณะเดิมนะครับ ทำความสะอาดนิดนึงนะฮะลูกกลิ้งลูกยางนะครับดูว่ามีเศษฝุ่นเศษผมเศษอะไรติดหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมฮะ จากนั้นเราก็จะทำการประกอบเครื่องเข้าคืนนะ ประกอบเครื่องเข้าคืนมันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆมันประกอบไม่ยากนะ มันล็อกของใครล็อกของมันอยู่แล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับผม จริงวางลงไปเนี่ยมันแทบจะเข้าล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผมมันจะมีล็อกด้านหลังนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับพวกล็อกพวกนี้นะฮะ ถ้าเราวางลงไปนะครับผมเห็นไหมมันจะลงล็อกของมันเองนะครับพวกนี้นะ นะ มันจะลงล็อกของเขาเองนะครับผมเราก็ใส่พวกสายแพรนะครับสายไฟนะครับผมเส้นเดิมที่เราถอดออกมานะครับผมมันของใครของมันอยู่แล้วเนาะมันเป็นสีบอกไว้อยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการใส่พวกสายสายไฟหรืออุปกรณ์นะครับผมเข้าไปคืนนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมมันก็จะลงล็อกของมันแล้วนะครับที่เหลือเราก็ใส่น็อตคืนนะครับผม น็อตที่เราถอดออกมาทุกตัวที่เรามองเห็นนะครับผมเราก็ ใส่คืนเข้าไปให้ครบนะครับผม ขั้นตอนการประกอบผมบอกเลยว่ามันไม่ไม่ไม่ยากนะครับไม่ยากเท่ากับการถอดนะไอตัวที่เราประกอบเข้าคืนนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่พวกนี้ฮะ สายแพรเราเข้าไปคืนนะครับผม เนี่ยเราก็วางให้มันตรงรูน็อตนะครับแล้วก็ยึดคืนนะฮะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าที่เราประกอบไปหรือเราเปลี่ยนตัวเราซ่อมชุดฟีดไปมันใช้ได้หรือเปล่านะก่อนที่เราจะประกอบนะครับผม ก่อนที่เราจะประกอบ body เข้าไปนะครับเราสามารถนะครับ test ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนนะครับเผื่อมันมีปัญหาตรงไหนเราจะได้ ทำการรื้อได้ง่ายๆนะครับผม ผมจะเสียบปลั๊กเลยนะ ดูกันว่ามันจะดูดกระดาษได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูนะครับผม เมื่อกี้มันดูดไม่ขึ้นนะครับผม ถ้าเราประกอบถูกนะครับผมใส่สายแพรถูกมันก็จะไม่มีอาการ error นะครับผม เครื่องพร้อมใช้งานก็จะเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับผม นะฮะโดยการ เดี๋ยวผมดูสัญลักษณ์มันก่อน รูปเครื่องมือ รูปเครื่องมือตรงนี้นะครับผม เป็นรูป A นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่ามันดึงกระดาษไหมนะครับผม อันนี้เราใช้การล้างทำความสะอาดแล้วก็การกลับหน้ายางเอานะครับผมเป็นการแก้ไขปัญหานะครับผมเบื้องต้นนะครับสำหรับ การใช้งานของเรานะครับผม ถ้ามันดึงได้ที่เหลือเราก็แค่เอา body ประกอบเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เครื่องกำลัง reboot อยู่นะครับกำลังชาร์จน้ำหมึกอยู่นะครับผม ดูมาดูไปพร้อมกันว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับผม ก็ถ้าเวลาเพื่อนๆมีปัญหานะครับเวลาเราจะแกะเครื่องทุกครั้งนะเราก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวเครื่องก่อนนะครับว่าเครื่องมันอยู่ในลักษณะไหนเนาะมันมีน็อตอยู่ตรงไหนมีสายแพรอยู่ตรงไหนนะครับเราจะไป รีบนะครับหรือจะอย่าไปใจร้อนเห็นไหมครับคราวนี้ไม่ต้องรอเลยดึงกระดาษได้เลยเห็นไหมฮะแค่เรากลับหน้ายาง ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเห็นไหม ดูปริ้นอีกแผ่นนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการใส่น็อตคืนก่อนนะ ปิดเครื่องก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะยึดน็อตคืนก่อนนะครับ นี่แหละถ้าใครมีปัญหาก็ สามารถศึกษานะครับหรือหรือดูเป็นแนวทางได้นะครับในกรณีเวลาเราจะซ่อมเนาะสามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับผมแต่ถ้าเราไม่ชำนาญก็นะครับผมให้ให้ส่งช่างนะครับผมให้ส่งช่างนะครับไม่แนะนำให้ทำเองอะเนาะถ้าเราไม่ชำนาญนะครับมันอาจจะทำให้ตัวเครื่องเกิดความเสียหายได้นะครับผม ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับเราก็ ประกอบนะครับคืนนะครับผม เนี่ย ประกอบคืนก็ ง่ายๆนะครับผม ที่เหลือเนี่ยก็วางให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็กดลงได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ที่เหลือน็อตเราก็ยึดคืนนะครับเพราะเราถอดออกมาตรงไหนเราก็ใส่คืนตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้ถ้าไม่ชำนาญผมก็ไม่อยากให้แกะเองนะครับผมก็ดูเป็นแบบ แนวทางแล้วกันนะครับแนวทางในการตรวจเช็คนะครับว่าถ้าในลักษณะนี้นะครับอาการเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ตัวไหนนะครับก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับหรือคำนวณนะครับหรือประเมินราคาก่อนซ่อมได้นะครับผม ตามจริงมันก็ซ่อมไม่ยากนะฮะมันอาจจะยากก็ต้องเราแกะเครื่องเนาะถ้าใครไม่ชำนาญก็อาจจะต้องแบบ ศึกษานะครับดูคลิปให้จบก่อนดูคลิปให้ดีก่อนนะครับค่อยทำการ นะครับซ่อมหรือทำการแกะตัวเครื่องเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับผมในการใช้งานนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะ test อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ต้อง test test งานนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะ เครื่องต้องไม่ error นะครับต้องขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้เนาะนะครับผม ตรงนี้เราก็จะเอากระดาษใส่แล้วก็จะ test ดูนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเรากด รูปเครื่องมือให้เป็นรูปตัว A แล้วก็กดถ่ายเอกสารสีดำนะครับผม แล้วก็ดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับผม คลิปบางคลิปอาจจะยาวนะครับผมอยากเวลา ดูคลิปแบบผมอยากให้ดูให้เข้าใจก่อนนะครับค่อยทำการ หรือการถอดประกอบนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ หรือว่าดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นการประเมินราคาซ่อมของตัวเองนะครับหรือราคาเครื่องซ่อมของตัวเองนะครับว่าถ้าเปลี่ยนตัวนี้นะครับราคาจะประมาณไหนนะครับผม หรือถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเห็นไหมอันนี้ดึงได้ทุกแผ่นเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการเปลี่ยนชุดฟีดนะครับของ Canon นะครับ อี ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับอาการของตัวเครื่องก็คือไม่ดึงกระดาษนะครับดึงกระดาษไม่ขึ้นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครใช้เครื่องปริ้นที่ต้องการปริ้นกระดาษปกกระดาษแข็งนะครับเลือกเครื่องปริ้นที่มาใส่กระดาษด้านบนดึงลงข้างล่างนะครับไอ้พวกใส่กระดาษล่างม้วนขึ้นบนเนี่ยมันจะปริ้นกระดาษหนาไม่ได้นะครับอนาคตมันก็จะมีปัญหาในลักษณะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ